สวัสดีค่ะ สวัสดีอีกครั้งนะคะเพื่อนๆ วันนี้ก็จะมาเล่าในการ ว่าพี่มาเป็นพยาบาลได้ยังไงนะคะ ที่สวีเดนนะคะ ก็ที่เล่าให้ฟังอันแรกก็คือว่าได้ทุนเรียน ได้ทุนของ โรงพยาบาลนะคะ ก็ เริ่มเทอมแรกก็คือเริ่มเรียน ทฤษฎีแล้วก็เรียน Anatomy Physiology แล้วก็ ช่วงที่สามก็คือเรียนคำนวณยา แล้วก็ เรียนเรื่องยาค่ะ แต่มันการเรียนนี่คือทฤษฎีการเรียนอันแรกนี่การเรียนทฤษฎีนี่คือ เขาก็ มาแล้วแต่มหาลัยนะคะ ของพี่นี่เรียนมหาลัยที่ แยบแร่นะคะ เราก็ เขาก็จะให้เราเอา โรคหรือเรื่องโรคอันใดอันหนึ่งหรือเรื่องของคนป่วยเอามา เอามาพูดเอามาเขียนนะคะ มาเขียน เขียนนี่เป็นเขียนของของเราเองนะคะ เขียนมันงานงาน งานการบ้านอะแล้วก็ส่งไปให้อาจารย์นะคะ แล้วก็ทำงานกลุ่ม พอทำอันนี้เสร็จมันก็ประมาณ ประมาณห้าอาทิตย์หรือยังไงเนี่ยค่ะห้าอาทิตย์แล้วก็ ช่วงที่สองก็คือการเรียน Anatomy Physiology นะคะ อันนี้เป็นวิชาที่ที่ใหญ่มากแล้วก็ ค่อนข้างยาก มากเหมือนกันค่ะ เพราะว่าเราต้องเรียนหมดเลยในร่างกายของเราก็คือ หัวใจ ปอด nerve system แล้วก็ ไต แล้วก็อ่ะเนี่ยอวัยวะภายในร่างกายนะคะ คือเราต้องเรียนหรือต้องจำให้ได้ค่ะ ว่ามันมีหน้าที่อะไรนะคะ แล้วประอันที่สามก็คือการ คำนวณยาค่ะ เรียนคำนวณยาของมหาลัยที่แยบแร่นี่คือเขาจะให้เราคำนวณ แบบ ใช้เครื่องคิดเลขไม่ได้เลยนะคะ คือการเรียนหรือว่าการสอบที่นี่คือจะเขียนอย่างเดียวเลยค่ะ คือไม่มีไม่มีกากขคงอะไรทั้งสิ้น เราต้องเขียนด้วยความเข้าใจทุกอย่าง ถ้าคนเรียนที่นี่ก็คงจะเขาก็คงจะรู้นะคะว่าว่าการเรียนของที่นี่เป็นยังไง คือเราต้องเขียนหมด เขาก็จะให้คำถามเรามา เราก็จะตอบไป แล้วก็การคำนวณยาของแยฟและเฮอร์สกูลัน คือว่ามัน เขาไม่ให้เราเอาเครื่องคิดเลขเข้าไปคิดแล้วต้องถูกทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ หินเหมือนกันค่ะ กว่าจะผ่านมาได้ก็ ก็เอาเรื่องเหมือนกัน คำนวณ ยาแล้วก็คำนวณ การ การหยดของน้ำเกลือ ว่าถ้าชั่วโมงหนึ่งจะหยดกี่ กี่หยดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเสร็จ เราก็มาเรียนเรื่องยาต่อ อ่า เรื่องยาว่ามันมีชื่อว่ายา แล้วมันมีหน้าที่อะไร มั่ง อันนี้มันจะเขาจะแบ่งให้เป็นช่วงๆค่ะ อ่า ยาหนึ่ง ยาสอง อะไรเงี้ยนะคะ pharmacology แล้วก็ การคำนวณยามันจะมี ชั้นหนึ่ง แล้วก็อันสอง มันมีสองครั้งนะคะ คำนวณยา แต่ Anatomy Physiology นี่คือต้องเรียนครั้งเดียวให้จบไปเลย แล้วก็สอบ สอบผ่านก็ผ่าน ไม่ผ่านก็ตก ไม่ ถ้าตกเราก็ต้องซ่อมใหม่อะค่ะ แค่นี้แหละ แต่ มันก็ พี่ก็ ซ่อมมาหลายครั้งอะค่ะ แต่ก็ผ่านมาได้ด้วยดี เนี่ยแหละค่ะ คือการเรียนของสวีเดน ถ้ายังไง ถ้าสนใจยังไงนะคะ ถ้าครั้งหน้ามีโอกาส เดี๋ยวพี่จะมาเล่าให้ฟังต่ออีก คือการเรียน แล้วก็การทำงานกลุ่มกับคนสวีเดน ว่า ว่ามันเป็นยังไงมั่งนะคะ เพราะว่าการทำงานกลุ่มกับคนสวีเดนนี่ก็ ก็มันก็สนุกดีอะค่ะ ทั้งท้าทายแล้วก็ ตื่นเต้นนะคะ วันนี้ก็ขอขอบคุณไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ